สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ยามแลงนะพี่น้องนะ หลายมื้อแล้วพี่น้องบ่ได้หาอยู่หากินครับ พายุเข้า แซงแซ่แซงแซ่หมดมื้อพี่น้อง ไปไสมาไสบ่ได้เลยครับ บ่ได้ไปหาอยู่หากิน มื้อนี้เป็นหัวเบยๆออกคือเก่าแล้วครับ แต่ว่าแห่งบ่ทันออก แต่ว่าเบยออกเลยมา ลังถงตาพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ มาใส่เบ็ดลองเบิ่งครับ หลังแรกครับ เป็นไงกิเลสคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ขี้เดียนหายากครับ นี่มากับหลานชายพี่น้อง ผู้อ้ายออกไปในบ้านพะนะ ไปอาบน้ำพะนะ มากับหลานชาย หลานชายผู้ใส่ครับ หยอดบาทครับนะพี่น้องนะ โดนๆกันได้มาครับ โดนหลายมื้อแล้วพี่น้องบ่ได้ใส่ครับ ลองเบิ่ง คู่เก่าล่ะพี่น้อง คู่เคยใส่ล่ะครับ เป็นเหยื่อลอย เป็นเหยื่อกิเลส รถก็แล่นดีดี มันอยู่ใกล้ตรงนั้นครับ บุญบุญยังพี่น้องเอ้ยครับ เฮ็ดบ่ทันแล้วจ้อยดอก หลานชายมันผู้ใส่มันแลงสิ จักผู้พ่อผู้ลูกสิมายามเหรอครับ บ่ทันจักคือกัน เบิ่งก่อน กิเลสกับหัวกระเปียวมาพี่น้อง ส่วนมากสิปลาดุกครับ ท่านนี่ถือกอะ ปลาค่อสิส่วนมากสิถือกหน่อยครับ เพราะว่าปลาดุกมัน เพราะว่าอยู่ข้างล่างนี่เป็นสระภูมิปัญญาครับ เลยมีปลาหลาย ออกมาแพร่พี่น้องเอ้ยครับ ครับ พอดีหม่องนี้เมื่อมันก็บ่อ่าวบ่กว้างครับ อ่าวเป็นไฮ่นาเป็นนาไฮ่เดียวมา มันก็เลยถอนอยู่หม่องเดียวครับ มันเลยบ่กระจายครับ พอได้อยู่ได้กิน ข้างล่างเป็นภูมิปัญญา เพิ่นเลี้ยงปลาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลี้ยงไว้ซื้อบ่กินครับ <laughs> ถือโอกาส ออกมาก็มากินเลยพี่น้อง ใส่เติมกันเรื่อยๆครับ ไก่แท้ ไปใส่นี้
เฮ้ย
ใส่หมูสิตัวมันเป็นเท่า
มันเขาเนาะ
เท่ากันยังไปใส่แก่พุ่น
ใส่แก่ที่
ใส่แก่พุ่นได้ไหม ใส่สองแก่ละ บูดกับบ่ใส่พี่น้อง บ้านซีดเบ็ดหลุดปะนะ ว่าแต่มาซีดมื้อนี้ บรรยากาศบ่ดีพี่น้องบรรยากาศดีแต่ว่ามันบ่เป็นบรรยากาศปลากินเบ็ดครับ บ่คือใส่เบ็ดคัน เบ็ดซีดบ่นี่ แล้วสุดท้ายครับใส่ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะลุ้นกัน ที่ใดมันสิหมานบ่มื้อเนี่ย ไปใส่มาแต่โน่นพี่น้อง แต่ตั้งเทิมครับ ใส่ไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมามาโคกขามนี่ก็โค้งไปครับ โค้งไปโค้งไปโค้งไปหาเราไก่ มาคู่นี่แหละพี่น้อง มาจุดหลังสุดท้ายครับ เอา มาแรงลุ้นกันครับมาเฮาติมาหมันเนาะพี่น้องเนาะครับ โดนๆจังไหนมาใส่ทีนึงครับ เพราะว่า สี่หามือหัน พายุเขาพี่น้องเอ้ย เอาจะแหลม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 มันมือมึงเล่นครับไปใส่ก็บ่ได้ หาอยู่หากินก็บ่ได้ครับ ความอากาศก็กำลังเริ่มเย็นมาแล้วพี่น้องครับ ได้ยินข่าวว่าทางพี่น้องทางโคราชนะพี่น้องครับ น้ำท่วมจ้ะ ลองเนี่ยตัวเลยพี่น้องเด้อครับรักษาเนี่ยถ้าตัวทางโคราชเฮาก็เลยครับ เอาใจซอยหมู่ลูกหมู่หลานหมู่พี่หมู่น้องลูกทางกรุงเทพฯมั่งพี่น้อง เอาสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ได้อพี่น้องเด้อ สู้ๆทุกคนครับ เอามาได้มาลุ้นไปด้วยกันครับ พี่น้องครับเป็นเวลามันยามไปแล้วนะพี่น้องนะไปลุ้นกันว่าเขาเตะไปได้ครับ ยามตั้งแต่ลงไปก่อนปะนะ มันก็แรงหลานใส่มาใส่ มันคำกันเลยใส่ไปแล้วครับก็เลยมา หลานเลยมาใส่ก่อนใส่ผู้เดียวพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ ยามมองๆพี่น้องเอ้ยครับ มาก่อนปะนะ ยามถาว่าท่านว่า คนถือพ่อตัวอยู่ว่าท่าน ยามมันไปแล้วจึงสิไปยามทั้งเทิงครับ ถุงผ้าแหลกเป่า <laughs> มือนี้เรื่องไหนสิคือว่าไปเบิ่งกันครับ เอาเริ่มไปเลยครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวกันนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้หมดเงียบไปนะ นี่ก็เสียบแล้วพี่น้องเอ้ยครับยังไหนได้ครับ
บกว่ะ
โอ้ยน้ำไหลเนาะ <laughs> น้ำบงจากเบ็ดพี่น้องเอ้ย
โอ้ปลา
เบ็ดก็เข้าเหย้าเรือให้ เอาละถ้ามันละพอดีแล้ว
นี่นะ อันนี้คือ โอ้ลูกปานว่ะ
โอ้ยเอาเลยพี่น้อง ตัวโลอยู่ครับปุ่น
โอ้ตรงนี้
โอ้ยปลดแน่ครับมันจะหลุดไหม นาน โอ้ยพี่น้องเฮ้ยนี่แหละพี่น้องว่าแต่มาลงมือครับ
ลูกบ้านตัวนี้
อะไรรถ ปลาดุกบ้านมันบนปลาดุกนั่นติ
โอ้โหลูกบ้านนี่
เดี๋ยวมันเฮ้ยเดี๋ยวเอาของเอาได้ของบ่ให้ต้องบ่แหละ
โอ้
เอาได้ต้องบ่แหละก็ได้เนาะ
เก็บมันบ่ได้
เดี๋ยวเป็นบ่ได้ป่ะนะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้อง เอา ได้ของ เปิดฝานะ นั่นพี่น้องเอ้ยว่าจะลงมือได้เลยครับ มาแล้วแต้มนึงครับ
โอ้ ยามเปียกเครื่องพงเลย
ยามมันเกิงตรงหัวก็ถือหลังเดียวพี่น้อง ตัวดีๆมันยังบ่ของมันเอายากเข้าเบ็ดว่าปานเสียกวาวพี่น้องเอ้ย ม้วนขึ้นเอาคันมันยาว มันดีของเสียกทั้งล่างบ่ของหญ้าทั้งล่างบ่ เบ็ดก็อ่อนพี่น้องคันเบ็ดอ่อนแล้วมันถือแล้วมันลงไปเกี่ยวทั้งล่างมันตายครับ ไป เบิ่งกันไปเรื่อยครับ ได้มาแล้วเตรียมนึงพี่น้องยำมัดเครื่องทงหมดนะ <laughs> เดี๋ยวทั้งเทิงครับมานี่ก็สิให้พ่อไปยามหาแท่นพะนะ กินข้าวว่าซั่นว่า เอา เบิ่งทางหลังจังเบิ่งทางเทิงกันพี่น้องสิมันบ่มันครับ
โอ้นี่
โอ้ยน้ำขึ้นหน่อยแต่
นี่ละปลาดุกอ่ะ
โอ้ยแต่ปลาคอละน้ำหน่อยๆตั้งนี่ น้ำพ่อถ่วมน้องตีนแล้วพี่น้อง
คือบกไปเถอะวะ
โอ้ยไอ้ตัวมันคู่ขาด
เอาเดี๋ยว
หลังผลยังอยู่ครับ ไป ลงกันไปเรื่อยครับ ดึงไปกินหมดเงี้ยซื้อไปน้องเอ้ย
โอ้มือ
โอ้ยปูกินดอกซุมือเนี่ย พูดได้ว่าปูกินเงี้ยร้อยเดี๋ยวนี้ ไปเรื่อยครับไปเรื่อย มันผ่าแหลวนี่เนี่ยถือว่า
โอ้ยบกว่ะ
เอ้ยน้ำไหลเนาะ <laughs> เอา ลุ่นไปพี่น้อง
ร้อย
เยี่ยมเยี่ยกันไปนะมันตายครับ ตายปะ ตายเพียงเลย เนี่ยบุญอยาก เสียงน้ำไหลจุกจุกพี่น้องเอ้ย ทางสุดท้ายครับ ทางล่างมันนี่พาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงครับ ทางเทิงปูหมองใส่ที่แรกครับ ไปพี่น้องนี่ไปลุ้นกันทางเทิงนะพี่น้องเด้อมานี่ครับ วันนี้ก็หลานกันไปกินข้าวกันปะ เดี๋ยวพอไปเทียน พอเดี๋ยวมันนี่ก็นี่พี่น้อง ว่าแตะลงมือเพิ่นนั่นก็เลยครับ ไปเบิ่งกัน
ปลาดุกฟาดมาเอากัน
เออ
ผมมองให้
พี่น้อง ได้เวลาแล้วครับมองหันลูกมายาม ได้ตัวเดียววันนี้ให้พ่อไปที่นี่ครับพ่อเป็นผู้มายามให้พี่น้อง
เป็นผู้ใจ
ลูกใส่พ่อเป็นผู้ยามยังไง
น้ำบก
น้ำบกเนี่ย
<laughs>
ลุ้นกันนี่ครับ
ต้องทีเลย
เพราะท่านปุ่นอยู่ไกลปุ่น เดี๋ยวพี่ก็ไปเลยพี่น้อง ธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ยหาอยู่ให้กินมือมันมือบ่ละครับ หลังนี้มันเนี่ย เดี๋ยวไป
ที่นี่หลายเนาะ
โอ้ย อยู่ถังขาวอยู่ถังหนึ่งหมดเนาะ ถังไงไหม
ถังนี่สิ
เอามาตรงนั้นละ นั่งนี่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  นั่งดูนั่งดู แหลก็วิ่งเอาถือพี่น้องเอ้ยใส่โซ่เองสิละ ทางนี้นะไปพูดแกพูด นี่เนี่ยถือกันบ่ มือใหม่ใหม่บ่
ที่หมูหมู <laughs> หมูพี่
มันโอ้ยพี่ดึงมาพี่ นาน
บินแล้ว
มันหลุดตัวนั้นนะ
บินบินบิน
น้ำบกวะ <laughs> เสียบมึงอีกเบ็ดน่ะ
จะ
ไปเลยครับ
นี่ที่มันเป็น
หลังนี้ก็ดึง
มันแม่นติมันแม่นติเหรอ
หลังนี้ก็ดึงไปก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่นตัวนี่
แม่นตัวนี่
ปลาคอปลาคอปลาคอน้อย
เออ
โอ้ยปวดแล้วครับลงไปต้องถอดแล้วก็
เจ้
โอ้ยถอดเอาสั่นถอดขึ้นมาสั่น
ฮะ
อ๋อตัวต้นมันก็ละปลาเขาละ
นั่น เรื่องนี้ก็ใช้ได้แล้ว
ทำไมล่ะพ่อหมกกับแซ่บ
เจ้าของรถ นะตกน้ำ
มา ไปจ้อย
แต่ละ
ใส่ของบ่ถือจ้อยพี่น้องเอ้ย
หลุดแล้ว
หอยบ่ได้จ้อย
หลุดมือ มือบ่ดีเว้ย
โอ้ตัวไหม ตัวนี้เฝ้าไปแล้วไป หลุดไปเลยครับ
ตัวนี้จะประคอง
ปคอปีนี้บ่ดีวะ
ตัวนี้ปลาดุก
อ๋อถ้ามันละว่า
ตัวนี้ดี หมดเลย
ไปเรื่อยครับ
ไปแล้ว
นี่ก็หลุดไปแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงกินไปแล้วครับ นี่แหละชีวิตของคนอีสานเฮาพี่น้องอายุเฮากินไปครับ มือใดมือบ่มือหมานมือบ่หมานพี่น้อง ลางมือกับหมานลางมือกับบ่หมานนะพี่น้องเด้อ ก็ธรรมดาล่ะครับ
มันมีก็บ่มีปลากินนี่สิ
หมดตัวละที ยามไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มันสิยังบ่ติเหรอ
ยามไปเรื่อยพี่น้อง
มันสิยังบ่ติคือคุณยาวๆ
หลังนี้หมูกุจูพี่น้อง เอาลองดูเดี๋ยวเอา
เดี๋ยว ยังบ่
ลองดูมันยังบ่
กันเด้อเดี๋ยว มันเถอะ
มันปลาไหลติขึ้นลงไปเลยแท้
โอ้
โอ้ยถอดเบ็ดก่อนเนี่ย
เดี๋ยว
ยังอยู่ นั่น โอ้ย
อ่านเหยียบรุด
ถูทำงานแล้วพี่น้องเอ้ย
ใหญ่อยู่ใหญ่กว่าเก่าอยู่
มันนี่ก็ใส่ของรถด้วยเก่าแล้วครับ
ใหญ่กว่าเก่าอยู่
นี่พี่น้องเอ้ย
นี่ก็ตัวนึงอยู่
ว่างันหลุดของพี่น้อง
ของทิม โอดใส่ของเลยมันนี่
โอ้
ดูจิติ งานไหม โอ้ถือแค่ตาน้ำเบ็ดมัน
เออปลามันนี่เบ็ดมันนี่มันถือกินถือ ปากตัวมันบ่ถือเลยเด้อ เนาะทำไปเลยครับ
หน่อยน้ำ
เออน้ำตัวนี้ปลาขึ้นมากินเบ็ดดี เดี๋ยวไปหลังคู่เลยจงถอดเอาตัวนี้ลงไปนั่นสิมันยังน้อยเออพูดละเออพูดละนั่นละ สูงโพด ถ้าจะฝนตกมันตีขาดนี่อีกทำมันละพอ สูงโพดตัวนั้นยังไม่อีกน้อยนะ
นี่มันแนวกันละ
ไป ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ไปกันน้ำมือบกเงียบบกนี่จากเบ็ดพี่น้องเอ้ยครับ ใส่เบ็ดน้ำไหลมันไปที่ละพี่น้อง มึงไปเรื่อยๆครับ อันนี้บนเนี้ยก็เสียเป็นสิละครับ อันนี้ก็บนเนี้ยเดี๋ยวเสียหรือบาครับพี่น้อง ไปยามไปกันเรื่อยๆครับหมดเนี้ยเขาก็เสียไปสิละพี่น้อง อันนั้นนี่หมดเนี้ยครับ พอกับลูกพวกที่มาแล้วกัน พอได้ปลาคอตัวหนึ่งตัวหนึ่งลดมือครับ ลูกก็ได้ตัวปลาดุกตัวหนึ่งครับ หมดเนี้ย หมดเนี้ยก็เสียไปธรรมดาล่ะพี่น้อง
มันกินยังบ่เสียบดิ
บ่ เสียไปจักเที่ยวยังมากินเหรอ มากินเบ็ดเป่าเด้ปลา ยามไปเลยนะพี่น้องเนาะ
หมู
พี่น้องหลังนี้ก็ที่หมูปะนะ
นี่กันนะ
ดู
โอ้
โอ้ย <laughs> มันดื่มไปกินแล้วมันก็ลดตัว น่ะ ลดไปเลยพี่น้อง
แล้ว
ธรรมดาล่ะครับตัวลดตัวบ่ละ
เต็มกล่องเลยพี่
โอ้ยเขาไม่รู้ว่าเต็มของเราปะเนี่ย
ว่าเขาเป็นที่ผมว่า มันเต็มของ กินผู้หลัง
ว่ามันสวบสุหลังนะมันสวบ ถ้ามันถือสุหลังมันเต็มของคือวานตัว <laughs> ไปเรื่อยครับ ตามไปมันกันเรื่อยครับ ยังอยู่เนี่ยยังอยู่ บ่เก่งคือพอวะลูก <laughs> หลุดหลังสุดท้ายเหมือนกันครับ
เราจะไปกินเบ็ดดีอยู่นะสองหนึ่ง
นี่หลังสุดท้าย พี่ บอคือพี่น้องครับ
ว่าคือ
ไป ขึ้นไปยามผาแหล่ปะนะ <laughs> พี่น้องครับบ่หมานพี่น้องเอ้ย
มัน
รอบแรกด้วยปลาคอหน่อยตัวหนึ่งก็ปลาดุกตัวหนึ่งครับ
เปลี่ยนใส่เปลี่ยนใส่
เอา จังแต่บ่ลดมึงรอบสอง มือลูกบ่ดีมันมือพอพี่น้องครับ หลุดมึงรอบสองแล้วพี่น้องเนาะ
สองว่ากัน
รอบสองว่ากันไม่พอนะ รอบแรกที่มันกินเงี้ยมาตะเว้นครับ ไปพี่น้องไปรุ่นรอบสองกันรุ่นมึงอีกรอบสองครับเสียงใด คือว่าเสียงปลาดินปะนะ เสียงดินอยู่ใส่ปะนะ
จริงๆไม่ได้ให้หน้าสิ
ปลาดินยังไห้หน้าที ขึ้นตึ้งกอเขาที รุ่นรอบสองกันครับเป็นได รอบแรกได้ตัวเดียว หลานชายลงไปยามทางล่าง ได้อีกตัวหนึ่งขึ้นมาครับปลาดุก ยังอยู่พี่น้อง รอบสองสิหมานบ่หมาน พยายามทางล่างในปลาดุกมาตัวหนึ่งครับ หลานชายไป พากินเขาเยอะแล้วบ่ได้ไปน้ำพี่น้อง เพียงก็กินเขาครับ กินเขาก็บ่ได้ให้พี่น้องเห็นหรอกครับ ต้มไก่กับตำบักหุ่ง หาปลากินเขาต้มไก่พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเรื่อยครับ น้ำไหลมันเศร้าเสียพี่น้องเอ้ยจะว่าจะเดือนแล้วครับ แต่ได้เขา ดำไม่ยังเท่าปานนี้ครับ ปียังทีละปีพ้นดี นั่งอยู่ ไปเรื่อยครับ ไปมันกันเลยพี่น้อง
ประมาณนี้ก็ละ
แม่นแล้วปะนะ
ก็
บกอกเด้อทำอย่างนั้นรถมืออีกซะ
ใครอยู่สมิก็ได้
อ๋อ อ่านติดรถข้างน้ำเพื่อเกียร์นี่
นี่จะเรียนนะพี่ เอ้า
อ๋อ
ของถือว่า
น้ำบกลงให้จากเบ็ดพี่น้องเอ้ยครับ น้ำปุ่นก็เงียขึ้นมาอยู่ตั้งโคกเก่าหั่นละ แม่นบ่ เอาความ
ผม
ปลากิน อ๋อทำมันละนะ ไป เรื่อยๆพี่น้อง ไปรอบเบิ้งกันเรื่อยๆครับ นี่ถือบ่ มันเป็นเงี้ยยังโคโลยพี่น้องเอ้ย
คน ปลาบ่กินเบ็ด
นั่งนี่ก็พูด โอ้ยมื้อนี้ปลาคือบ่กินเบ็ดเนาะพี่น้อง ค่าหยังเนาะ มีสองสามหลังครับ เบิ่งกัน
ขึ้นมาบ่ปลา
คนละควัก
หมูเนี่ยเพิ่นไปมาตักบ่
นี่เจ้ามาตักเอาไป
แม่นเป็นมกนี่
กินตัวน้อยไม่ได้กินตัวใหญ่หนูนะ
ว้าย ปลาบ่กินเบ็ดเลย
ปลากินเบ็ดแล้วพี่น้องไอ้มื้อนี้ครับ
เนี่ย
นั่นนี่ก็มีซีรีครับ อ๋อ
เอาเจ้าว่าไหม บ่ได้ก็ได้มือใบมือบ่
จังซี่พี่น้องหาอยู่ให้กินครับมื้อนี้บ่หมานพี่น้อง เป็นแต่กินเบ็ดดีดีมื้อนี้ปลาเงียบๆครับ
พอได้คนเจ้าอยู่
บ่ได้ติดปลาสามสี่ตัว ปลาก็น้อยสองตัว ปลาดุกก็สองตัวครับ
ขาดแรงกันง่ายหรอ
พ่อบ่ขาดแรงง่ายครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เอา มื้อเช้ามาลุ้นกันนะพี่น้องเด้อ มันนี่ ตั้งแต่ไปซองมึง โอ่งครับเอากองไปโอ่งบ่ละเรียกตัว ไปเบิ่งกันครับ พี่น้องได้ปลาดุกสองตัวครับ ปลาดุกสองตัว ปลาคอสองตัวพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่หมาน เอา มื้อเช้ายังลุ้นกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้สองตัวปลาดุกสองตัวครับมื้อนี้ถือว่ามื้อนี้บ่หมานครับ ปลาคอสองตัว ปลาดุกสองตัวมื้อนี้บ่หมานเนาะครับ มันรู้จะมาลุ้นกันไหมเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้ามาลุ้นกันอีกรอบนึงครับ อันนี้รอบ ทำยำสองเที่ยวเที่ยวละตัวครับ มันใต้เลยน้ำมันตัวหนึ่ง ถือว่าบ่หมานตัวนะมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ ขอกำลังแรงใจกับพี่น้องนะครับ ได้ยินข่าวว่าทางบุญทาง โคราชน้ำท่วมก็ เอาใจซอยได้พี่น้องนะ หมู่ไปกรุงเทพกรุงไทยก็ ใจซอยกันนะครับสู้ๆครับ แล้วมันนี่ก็ เอาเพียงน้องนะครับสวัสดีครับ